สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ที่แม่บอกว่าแม่ได้นอนแค่สามชั่วโมง ก็เพราะว่าฝนตกหนักมากนะคะ เริ่มตกประมาณสี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มกว่าๆนะคะ แล้วก็ตกไปนานมากจนเกือบ จนเกือบหกทุ่ม หกทุ่มกว่าๆเลยนะคะ หกทุ่มตีหนึ่งเลยนะคะ ก็ทำให้แม่กระวนกระวายนอนไม่หลับนะคะ เป็นห่วงเด็กๆมากนะคะ เช้า พอเช้ามาบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ตกหนักจริงๆค่ะ เมื่อคืนนี้ เอ่อ เอ่อ มีเรื่องจะแจ้งนะคะ ดูแม่ไฝเช้านี้ตื่นขึ้นมา เป็นอาการน้ำลายยืด แล้วนุกก็เลยไปเช็ดปากให้นะคะ เช็ดปากให้ ที่แม่ไฝเขา เอ่อ ไม่ยอมกินยา เพราะว่ามันจะมียาต้านไวรัสตัวหนึ่งที่เป็นผงๆอะค่ะ ที่โรยอาหารให้เขาอะค่ะ แล้วก็กินพร้อมกันกับอาหารน่ะ อ่า อาหารที่คุณยายหมอส่งมาให้น่ะค่ะ มันหมดเขาก็เลยไม่ยอมกินอาหารที่ ที่มีอยู่ นี่ นี่ยาต้านไวรัสที่เป็นผงๆอ่ะ เขาไม่ยอมกินอาหารที่ ที่มีอยู่ค่ะ อาจจะอาหารมันอาจจะไม่ถูกกับยาหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นอันที่คุณยายหมอส่งมานะ เขา เขากินดีค่ะ เอา เอาใส่ เอายาอันเนี้ย ยาต้านไวรัสตัวเนี้ยเป็นผงๆน่ะโรยแล้วเขาก็กินกับอาหาร โอ้ หัวจะปวดแม่ก็เห็นแม่เห็นน้ำลายเขายืดแล้วแม่ก็ใจไม่ดีอีก ลิ้นเขาคงจะมีปัญหาอีกนะคะ แต่ว่าเสือน้อยก็ปกติดีค่ะ เสือน้อยเขาก็กิน กินอาหารกินยาตามปกติของเขาได้ค่ะ เสือน้อยถึงอาหารเขาจะหมดแต่ว่าเขาก็กิน อ่า ของที่มีอยู่อยู่บ้านเขาก็กินอยู่ค่ะ เสือน้อยกินเก่งแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากค่ะตอนนี้นะคะ ก็ฝนตกแม่ก็เอาผ้ามารองให้นะ ให้เด็กๆเขาได้นอนกัน เนี่ยต้องมาถูพื้นเช็ดน้ำออกทำความสะอาดนะคะ มันก็ไม่ปกตินะคะ ถ้าฝนตกหน้าบ้านก็เปียกอะ ต้องเอาไม้ถูมาถูนะคะ แม่คำแก้วนะคะ กินอาหารนะคะ เอ่อ ทุกท่านคงจะได้ นี่ <laughs> ดู ดู ดูผาสุกเขาเล่นไปแล้วก็ดูแม่พูด พูดไป ฟังแม่พูดไปก็แล้วกันนะคะ อ่า คือเห็นไหมเมื่อวานนี้ไม่เล่นนะคะ ผาสุกไม่เล่นนะเมื่อวานนี้ แต่วันนี้โอ้โหออกมาโอ้โหเล่นโชว์ เล่นโชว์บอกพี่ๆว่า พี่กี้มาดูพี่กี้ มันต้องเล่นแบบนี้นะพี่กี้นะ มาดูนี่ เล่นให้ดูเลยนี่ นี่ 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 มันต้องเล่น มันต้องตบไปให้ครบทีละอันทีละอันนะกี้ พี่กี้มาดู มาดูเลยน้องเล่นให้ดูนี่ นี่ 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 ดูดูดู ลักกี้ก็เล่นนะคะ ลักกี้ก็เล่น นั่น นั่น เอาเล่นแข่งกันเลยลูก เล่นแข่งกันเลย ตามคลิปที่ให้ให้ดูน้องหมาเมื่อวานนี้นะคะ ที่น้องอยู่ในกรงอ่ะ อันอ่าคือครอบครัว ของน้องก็ไม่ได้ว่าเอ่อ จะพร้อมที่จะมีสำหรับทุกอย่างไว้ให้น้องหมานะคะ เขาก็มีกรงนกใช่ไหมที่ที่น้องหมาอยู่ในกรงเมื่อวานนี้จะเป็นกรงนกนะคะ อะไรที่มีพอให้น้องอยู่ได้ก็ให้น้องอยู่ไปก่อน ทีนี้คุณยายหมอเห็นคุณยายหมอก็เลยจะให้กรงอันใหม่ของน้องหมานะคะ กรงกำลังมานะคะ ขอบพระคุณคุณยายหมอเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นุกถามน้องน้องชาติแล้วนะคะ น้องชาติบอกว่า ก็อยากได้อยู่ครับ เพราะว่ากรงอันเก่ามันเป็นกรงใส่นก เขาก็ไม่มีกรงให้น้องอยู่นะคะ แล้วก็ น้องตอนนี้น้องก็ยังอยู่ปกติแข็งแรงดีกินอาหารที่ที่นุกเอาให้วันนั้นก็นมแพะหกกระป๋องแล้วก็เอ่ออาหารอาหารอ่าอาหารเปียกของของหมาเด็กอะค่ะนั่นแหละค่ะเขาก็กิน หวังว่าเขาจะฟื้นตัวเร็วนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้อยู่กับแม่เขาเนาะนั่นแหละค่ะ นุกก็บอกว่าท่านท่านท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ของพี่ท่านท่านเมตตา ท่านจะซื้อให้เขาเขาก็ขอบอกขอบใจนะคะขอบอกขอบใจนุกก็บอกว่า ก็ขอให้ดูแลน้องให้ดีสงสารเขาก็ขอบใจเขาที่ที่เขาดูแลน้องหมานะคะคือตัวนุกเองนี่ก็ก็เศร้าพอแรงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแม่เขาอะนุกให้อาหารแม่เขากินตลอดตลอดเลยนะคะตลอดทุกวันที่นุกผ่านไป แต่อยู่ๆแม่เขามาตายจากไปแล้วก็ แล้วก็ลูกเขาอะถ้าไม่มีคนดูแลน่ะจะเป็นยังไงนะคะ คือก็ก็ขอบใจน้องชาติมากๆเลยนะคะกับแฟนของเขานะคะ นั่นแหละค่ะนุกก็ตามที่คลิปเมื่อวานทุกท่านก็เห็นอยู่นะคะว่าเออน้องอยู่ในกรงแคบนะคะแล้วนุกก็ อ่า อ่าจะซื้อ แผ่นรองซับให้เขาด้วยนะคะ จากค่าใช้จ่ายที่เหลือจากเอ่อ ที่เก็บไว้ที่คุณคุณยายหมอท่านให้ไว้ไปทำวัคซีนให้ผาสุกแล้วก็บุญชูนะคะก็ขออนุญาตท่านซื้อแผ่นรองซับให้น้องหมาด้วยนะคะ เพื่อว่าเอ่อ เขาจะได้สะดวกสบายในการ น้องเขาไม่มีแม่ดูแลเนาะไม่มีแม่ทำความสะอาดให้เขาก็อาจจะฉี่จะอึอะไรเงี้ยมันก็เผื่อมันโดนผ้าโดนอะไรมันก็จะลำบากคนคนคนเลี้ยงเนาะก็เลยเอาเป็นแผ่นรองซับให้ดีกว่านะคะเขาเขาก็ดีใจนะคะเขาก็ดีใจ ถ้านมแพะหมดเนี่ย สงสัยนุกก็คงจะต้องได้ซื้อให้น้องอีกนะคะเพราะว่านมแพะสำคัญนะคะช่วงนี้เขาก็ต้องกินนมอยู่นะคะ ลำพังน้องกับแฟนเองเขาก็อ่า ฐานะปานกลางนะคะ ฐานะปานกลางไม่ได้ยากจนนะคะ ไม่ได้ยากจนก็ ก็ดีแล้วที่เขารับรับเลี้ยงน้องไว้นะคะ เราเราช่วยอะไรเขาได้เราก็หยิบยื่นนะคะ คิดถึงแม่หมาแล้วก็เศร้ามากค่ะ นุกเศร้ามากบอกเลยว่าเศร้าจริงๆ อ๋อ คนทำนี่ก็ใจร้ายที่สุดเลยนะคะ วางยาแม่เขาแล้วแม่เขาไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับมาหาลูกเขาอีกเลยนะคะ ดีที่เขาคลอดอยู่ใกล้ๆร้านซ่อมนะคะ น้องน้องชาติก็ไปได้ยินเสียงน้องหมาร้องพอดี เขาก็เลยไปตามตามเสียงนั้นไปนะคะ ก็ปรากฏว่าน้องอ่ะ คลุกอยู่กับสกปรกมากเลยเนื้อตัวมอมแมม น้องเขาก็เอามาดูแลนะคะทำความสะอาด ก็ดีไปนะคะ ก็ดีไป โอ้ผาสุกยังเล่นโชว์ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ดู โอ้ยเล่นอันนี้อีกทีนี้ตบอันนี้อีกตบอันเขียวๆน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนี่ตบโชว์เลยนี่นี่ พี่กี้มาดูเขาเล่นแบบนี้นี่นี่นี่ลักกี้มาดูเลยนี่นี่ ต้องตบไปทีละอันทีละอันนะพี่กี้ดู ดูน้องจะเล่นให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่นเออให้น้องพาเล่น แต่ลักกี้ก็เล่นมากแล้วค่ะเมื่อวานนี้เนี่ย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 เขาเล่นอย่างนี้ตบตบตบแบบนี้นั่น นั่น หนูก็ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ ก็หาเวลาคาบว่างทำนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ว่างนะคะ ถ้านักเรียนแบบ เอาเอาแว่นตาแม่แว่นตาแม่ เอาเล่นต่อเล่นต่อสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ